ค่ะ แก้วอยากร้องเพลงเพลงหนึ่ง ถึงแม้ว่า แก้วอาจจะร้องเพลงไม่เพราะเสนาะหูใครๆ แต่บทเพลงที่แก้วร้องออกไป มันออกมาจากความรู้สึกของแก้วเองนะคะ แก้วขอระบายความรู้สึกของแก้ว ออกมาทางเสียงเพลงนะคะ ยากจะหักจะลืมค่ะ หากใจลืมเขาได้อย่างไร เมื่อใจเราคอยเฝ้าแต่คะนึง อยากจะลืมสัมพันธ์ ที่เคยรักครั้งหนึ่ง แต่ยังตรึงไม่เลือนฝังแน่นอุรา หาก ใจลืมเขาก็ไม่ลง เฝ้าแต่คง พะวงถึงอยู่ทุกครา หลับตาลงครั้งใด ให้มองเห็นแต่หน้า ภาพเธอมาล้อมใจทั้งที่อยากลืม เขาไม่รักจริง ทิ้งให้ช้ำใจ เราทำไมถึงต้องมาเป็นส่วนเกิน หรือบาปฉันทำ ถึงต้องเผชิญ เธอคงเพลินถึงใครให้ใฝ่หา หาก ใจลืมเขาบ้างเถอะใจ ปล่อยเอาไว้ เราคงได้ แต่น้ำตา เชื่ออะไรน้ำคำ ก็คงช้ำมากกว่า หากใจลาทั้งยาก จะหักใจ ลืม เขาไม่รักจริง ทิ้งให้ช้ำใจ เราทำไมถึงต้องมาเป็นส่วนเกิน หรือบาปฉันทำ ถึงต้องเผชิญ เธอคงเมินถึงใครให้ ใฝ่หา หาก ใจลืมเขาบ้างเถิดใจ ปล่อยเอาไว้ เราคงได้แต่น้ำตา ชื่ออะไรน้ำคำก็คงช้ำมากกว่า หากใจลาทั้งยาก จากใจลืม หากใจลาทั้งยาก จากใจ ลืม ค่ะ จบแล้วค่ะ เป็นบทเพลงเศร้าๆนิดนึง ไม่เพราะหรอกค่ะ แต่แก้วออก ร้องออกมาจากความรู้สึกของแก้วเองนะคะ ความรู้สึกมึนๆอื่นๆ คิดไม่ออก บอกไม่ถูกค่ะ บ๊ายบายค่ะ